สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ฝ้ายพามาดู baby นะคะนี่นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดู baby ที่งอกแล้วนะคะ ว่ามีต้นอะไรกันบ้างเนาะนี่ค่ะ เราก็จะมีต้นที่เตรียมลงกระถางเพื่อไว้ใช้ เพื่อให้น้องเนี่ยนะคะได้รัดตัวนะ เพื่อเตรียมขายนะคะ อย่างต้นนี้ท่านผู้ชมดูหนุมานอมพลับพลาค่ะ รู้สึกว่าต้นนี้ จะอยู่ที่อุ้ย เฮ้ย อันนี้คือหลอดใหม่ที่เพิ่งกางใช่ไหมคะเนี่ย ท่านผู้ชมหลอดใหม่ที่เพิ่งกางค่ะ ต้นนี้รู้สึกว่าจะประมาณ 260 กว่าบาทนะคะ หน้าเพจนะท่านผู้ชมไปตามกันได้นะคะ ต้นนี้ยังไม่มีใครจองนะคะ สวยจังเลยค่ะหุ้ยหลอดใหม่อ่ะฝ้ายเพิ่งเห็นหลอดเขาอะตอนแรกยังไม่กางนะคะ พุ่งออกมาได้แบบสีแจ่มชัดมากๆนะคะ ต้นนี้นะท่านผู้ชม ถ้าใครสนใจนะ ก็ไปเดี๋ยวฝ้ายทิ้งลิงก์เพจ Facebook ลูกชาวนาอีเล่ามาลาเดอร์ไว้ให้นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปดูนะท่านผู้ชมไปสอบถามได้นะคะ ต้นนี้กวนอูจะอยู่ที่ประมาณ 160 บาทค่ะ กวนอูต้นแดงๆ ต้นใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะกวนอูค่ะ 160 หงสุวรรณก็จะประมาณ เท่าไหร่นะ ประมาณ 160 170 เนี่ยแหละนะคะ เข้าไปดูนะคะ หงสุวรรณนะคะ แล้วก็เรือนหลวงเหมือนกันนะ เรือนหลวง 200 กว่าบาทนะคะ ต้นๆค่ะ พระยาพันวังก็มีค่ะ พระยาพันวังก็มีนะคะ ไซส์ baby ไซส์นี้จะเป็นไซส์ เล็กลงมาหน่อยนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ 250 ขึ้นไปเลยนะคะ อันนี้ค่ะ ถัดมาตรงนี้ก็มีกุมภกันค่ะท่านผู้ชม กุมภกันก็มีนะคะ 220 ก็มีนะท่านผู้ชม ชายชนลุ้นป้ายยังเหลือ 2 ต้นนะคะ ชายชนลุ้นป้ายยังเหลือ 2 ต้นนะคะ ต้นละประมาณ 350 นะท่านผู้ชม ชายชนลุ้นป้ายนะคะ เหลืออยู่ 2 ต้นค่ะ ต้นละ 350 นะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็คือ เอาหนุมานเข้าเฝ้านะคะ เหลือ 1 ต้นนะคะ 250 นะคะ อัปสรสวรรค์เบบีท่านผู้ชม ต้นนี้อัปสรสวรรค์เบบีป้ายแล้วนะคะ ติดป้ายแล้วนะคะ ก็ราคาบอกขายอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ ก็ต่อรองได้ค่ะ ต่อรองได้นะคะ ส่วนอันนี้คือรัตนสินลุ้นป้ายนะคะ ใหญ่มากๆค่ะท่านผู้ชม รัตนสินลุ้นป้ายนะคะ อยู่ที่ ต้นนี้อยู่ที่ เดี๋ยววันนี้ฝ้ายจัดเซลล์ให้นะคะ เอาไปที่ต้นละ 380 ค่ะท่านผู้ชม รัตนสินลุ้นป้ายนะคะ ฟอร์มใหญ่ๆเลยค่ะ เหลืออยู่ 3 ต้นนะ ฝ้ายเซลล์ให้อยู่ที่ 380 นะท่านผู้ชม ใครสนใจก็ลองเข้าไปตามกันดูนะคะ ลองเข้าไปสอบถามดูได้นะ ม่านางพิมพ์ก็มีไก่ตัวงาม 160 ค่ะ ม่านางพิมพ์เท่าไหร่ฝ้ายไม่แน่ใจเดี๋ยว ทักเข้าไปถามได้นะคะ ผ่านเพจ Facebook เลยนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ อ๋อ และนอกจากนี้นะท่านผู้ชม เมื่อกี้ข้าวเพิ่งมานะคะท่านผู้ชมคะเอาไปสีนะคะ เป็นข้าวหอมมะลินะท่านผู้ชม กิโลกรัมละ 30 บาทนะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็เข้าไปสอบถามได้นะคะ ที่เพจ Facebook ลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์นะคะ เป็นข้าวหอมมะลิสีใหม่ๆเลยนะท่านผู้ชม นี่ค่ะมาฝั่งนี้นะท่านผู้ชม ฝั่งนี้ไฟจะพามาดูเบบีที่เขาออกใบแล้วนะคะ ก็คือเดี๋ยวเตรียมรอให้เขาเติบโตนิดนึงนะคะท่านผู้ชม ก็จะได้แบ่งปันนะคะไซส์ baby ต้นนี้นางกิรินีค่ะ1ใบแล้วค่ะ ฝ้ายดีใจมากๆเลยนะคะ ต้นนี้ก็พระพันวษาค่ะ แดงๆเลยค่ะท่านผู้ชม ว้าว อันนี้ก็น่าจะเป็นอะไร อันนี้ตอนแรกเขียนไว้ว่าสักกะนิมิตนะคะ แต่ว่าแม่ฝ้ายมาเปลี่ยนเพราะรู้สึกว่าจะจำสลับนะคะ วิสักกะนิมิตต้นนี้คือทำไม เขาแดงแบบนี้เลยคะแดงเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ แดงเลยนะคะ ส่วนต้นเนี้ย อันเนี้ยคือ ผ่าออกมาจากพรหมฤาษีนะคะท่านผู้ชม ผ่าออกมาจากพรหมฤาษีนะคะ
ใหม่จะไปซื้อช็อกเดี๋ยวซื้อช็อกมาไว้
แม่จ๊ะอันนี้มันคืออะไรอะที่แม่มาฆ่าจ้ะเนี่ย
ไหนลูก
อันเนี้ยจ้ะที่แม่บอกว่าอ๋อหยิบออกมา
อ๋อ นี่มันพรหมฤาษี
พระนารายณ์เหรอพรหมฤาษีเหรอจ๊ะ
เออแม่นึกว่าไอ้
อ๋อแม่นึกว่าสักกะนิมิตอ๋อพรหมฤาษีนะคะ อันที่ถูกฆ่านี่คือพรหมฤาษีทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ อ๋อ อันนี้คือสุรเสนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวนอกจากเนี้ยที่เป็นใบแล้วว่าท่านผู้ชมขามันจะมีทศกัณฐ์เอ่ยนะคะ มีชายชล มีเจ้าจักรพรรดิ มีเท้ารำไพนะคะ แต่ก็ยังเป็นเบบีนะท่านผู้ชมค่ะ เบบีเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม อันนี้คือฮองเฮานะคะ ก็เดี๋ยวรอให้น้องแขกรัดตัวนิดนึงนะ ฝ้ายเปลี่ยนกระถางไปนะคะท่านผู้ชม นู่นก็จะมีค่ะเบบีนางไหมเพชรพันล้านนะคะ ถ้าเกิดโตเมื่อไหร่ก็100 กว่าบาทค่ะท่านผู้ชม รออีกอึดใจเดียวนะคะ ต้นนี้คือเจ้าจักรพรรดิค่ะ เจ้าจักรพรรดิค่ะท่านผู้ชมดูเห็นไหมคะว่า นี่ค่ะท่านผู้ชม เจ้าจักรพรรดินะคะ เขาออกมาด่างมากๆค่ะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมดู จึ๊บ เห็นไหมคะ เอยังไม่เห็นนะ เนี่ยค่ะ เนี่ยด่างมากๆค่ะ เนี่ยนะคะ มาลุ้นกันนะคะ ว่าเขาจะโตไหมนะคะท่านผู้ชม เจ้าจักรพรรดิค่ะ อันนี้นางใหม่นะเบบีร้อยเขาละตัวนิดนึงนะท่านผู้ชม แล้วก็รอให้ใบใหม่ป้ายนะคะ ก็ราคาก็ 100 กว่าบาทเนี่ยแหละค่ะนะคะ นี่ค่ะ นี่ท่านผู้ชมฮองเฮา2ใบแล้วค่ะ นี่อันนี้มานางพิมพ์นะคะ อันนี้ไก่ทองประเสริฐเบบีนะคะ เดี๋ยวไฟต้องเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ ไก่ทองประเสริฐ นี่ค่ะถัดมาตรงนี้ก็จะมีพวกเพชรพันล้านเนาะ เพชรพันล้านเดี๋ยวไฟก็ ล่าสุดปล่อยไปมีราคา80กับ99นะท่านผู้ชม80กับ99นะคะ เนี่ยจะประมาณ80นะคะ ก็เดี๋ยวรอให้เขาออกใบอีกนิดนึงนะคะ ก็จะมีเพชรพันล้านราคา80บาทกับ99บาทขายด้วยนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเพชรพันล้านที่ฝ้ายเพิ่ง เปลี่ยนกระถางให้เขานะคะท่านผู้ชม ไปค่ะ นี่อันนี้จะเป็น ไม้นะคะ ไม้แบบมีไม้ด่างด้วยค่ะ อันนี้คืออีพีด่างนะคะเนี่ยท่านผู้ชมฝ้ายปลูกตั้งแต่ใบแรกอะค่ะ ใบแรกเขายังอยู่เลยค่ะ เนี่ยค่ะใบเนี้ยเป็นรู ยังไม่เคยตัดเลยนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม อีพีด่างใบนี้คือฮาร์ปเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือ Pink Spot นะคะฝ้ายไม่เคยขายผ่านทางหน้าเพจเลยนะคะ นี่คือเบอร์เบิลหมากนะท่านผู้ชมถ้าใครสนใจนะคะ ก็100กว่าบาท199อะไรเงี้ยก็ทักมาที่เพจ Facebook ได้นะคะ เพจลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์นะคะ เดี๋ยวฝ้ายตัดสดแล้วก็ ใส่กระถางให้เลยค่ะท่านผู้ชม ถ้าเป็นอีพีด่างนะคะฝ้ายก็ไม่รู้จะขายยังไงเนาะถ้าใครสนใจนะท่านผู้ชมเป็นข้อนะคะ เดี๋ยวฝ้ายตัดให้นะ ตัด ชำให้นะคะ ก็จะขายอยู่ที่199นะคะ ทั้งอีพีด่างขาวแล้วก็ทั้ง Pink Spot นะคะ เพราะไม่รู้จะขายยังไงนะคะ แล้วก็ เบอร์เบิลหมากค่ะท่านผู้ชม เบอร์เบิลหมากฝ้ายไม่แน่ใจว่าเขาขายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าใครสนใจนะ ก็เดี๋ยวฝ้ายชำให้ได้นะคะ สั่งไว้ได้นะท่านผู้ชม ตัดชำได้นะฝ้ายจะขายข้อละ300พอนะคะท่านผู้ชม ข้อละ300นะคะ เบอร์เบิลหมากด่างนะคะ นี่ท่านผู้ชม เนี่ยนะคะ ใครสนใจทักมาไว้นะ ทักจองไว้ได้นะคะ เดี๋ยวฝ้ายตัดข้อแล้วก็ ใส่กระถางนะคะ ค่าส่งก็ต้นแรก70ต้นถัดไปบวก10บาท อันนี้ก็ Pink Spot นะท่านผู้ชม ถ้า Pink Spot กับอีพีด่างขาวฝ้ายจะตัดข้อละ199บาทนะคะ แต่ถ้า เป็นเบอร์เบิลหมากจะตัดข้อละ300นะคะ ส่วนออมชมพูท่านผู้ชม ออมชมพูใครสนใจนะฝ้ายตัดข้อละ100นะคะ ข้อละ100นะคะ ก็จะติดใบนะท่านผู้ชม 2-3 ใบนะคะ ติดใบให้นะคะ แต่ถ้าเป็นอีพีด่างก็จะได้ใบน้อยหน่อยนะคะ เพราะว่าเขามีใบน้อยนะท่านผู้ชม นี่ค่ะ เนาะท่านผู้ชมใครสนใจก็ inbox มาไว้ได้เลยนะคะ ก็มีแบ่งจำหน่ายนะคะ ตู้นี้เป็นตู้แม่พันธุ์นะคะ แล้วก็ตู้ที่ฝ้ายอ่ะ ผ่าชิ้นเล็กๆไว้ แบบว่าเป็นตู้พักฟื้นด้วยนะคะ ตู้แม่พันธุ์ด้วยนะคะ ก็ มีเยอะเลยท่านผู้ชม พวกทศกัณฐ์ อะไรอีกอะคะ ทศกัณฐ์ชายชน นี่ค่ะท่านผู้ชมคือฝ้ายดีใจที่สุดคืออะไรรู้ไหมคะ อสงไขยของฝ้ายค่ะ ที่ฝ้ายซื้อมาค่ะเขาเริ่มป้ายแล้วอะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม สีเขาเริ่มเข้มขึ้นนะคะ โอ้ยฝ้ายลุ้นหลอดใหม่ค่ะท่านผู้ชมค่ะตอนนี้ฝ้ายเสนอราคานะคะ ไปเสนอราคามานะคะก็คือ 1,300 บาทนะคะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมคิดว่าคุ้มไหมคะเขาเริ่มจะป้ายเขียวเข้มแล้วอะ โอ้ยท่านผู้ชมค่ะดีใจมากๆเลยค่ะเห็นไหมคะนี่ เขาเริ่มจะป้ายเขียวแล้วค่ะป้ายชมพูอสงไขยนะคะ ข้างในก็จะมีองค์หญิงทอฝันบันดาลทรัพย์คือมีรัตนศิลป์มีเท้ารำไพบอนสีเดือนกันยายนนะคะก็ นี่ค่ะท่านผู้ชมแอบส่องอยู่ข้างในนะคะโอเคนะท่านผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ ช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ด้วยนะคะมีใครดูจบคลิปไหมคะถ้าใครดูจบคลิปนะคะ คอมเมนต์บอกฝ้ายหน่อยนะคะว่าดูจบคลิปนะคะเดี๋ยวฝ้ายจะไปอ่านคอมเมนต์นะคะท่านผู้ชมค่ะมีใครดูจบคลิปไหมเอ่ยถ้าใครดูจบคลิปนะคะก็ฝากคอมเมนต์กันหน่อยนะคะว่าดูจบคลิปแล้วนะคะน้องฝ้ายนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ อุ้ยท่านผู้ชมเจ้าจักรพรรดิหลอดใหม่ก็จะออกมาสวยนะคะเนี่ยอุ้ยนางวิชุดาก็มีหลอดใหม่แล้วค่ะท่านผู้ชม ว้าวดีใจมากเลยค่ะ